ของกูออกตลอดครับมีของออกตลอด
ไม่ออกครับ โอ้ยเหี้ยไม่ไหวอะ
กูเห็นเซิร์ฟไม่ค่อยมีคนเล่นกูเลยไม่เจอเอ้ยกูเลยไม่ซื้อซื้อไปก็เปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
ไม่อยากเล่นกับพี่แบงค์แล้วอ่ะพี่แบงค์โปอ่ะเอาไปเลยไปเลยไปเลย
มึงอ่อนเองมากกว่า
ไอ้เหี้ยเบนมึงลงมาเอาไหมไว้เซ็ตโอนตังมายี่สิบพอมึงลงมาบวกมา
โอนมาอ่ะกูไม่เล่นกูบอกกูไม่เอาเปลืองตังค์เหี้ยรับมาเปลืองตังค์
แล้วถ้าแพ้ไอ้สัตว์แพ้แพ้กูขอแพ้เอางี้แพ้กูขอไปเป็นระเบิดร้านมึงไหมไอ้สัตว์
โอ้โห
มาดิ
ไอ้เหี้ย
ก็มาดิ อ่อนแบบมึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
โอ้โหไอ้เบนมึงไอ้เหี้ยวันนั้นมึงเล่นห้าร้อยกูกูเล่นร้อยเดี๋ยวมึงยังจะตายกูอยู่เลยเย็ดแม่
ไปแตกมาไปแตกน้องๆไอ้สัตว์นางงอน
มีการระเบิดร้านเดือดเลยวะ
ลุมดิยัดแม่งมีตั้งหลายตัวไอ้
พระราม
เฮ้ยมาดิไอ้สัตว์
สัตว์
มัน
กูได้พี่แบงค์อีกเซตนึงแล้วไอ้เหี้ย
ถอยหน่อยถอยถอนกำลังถอนกำลัง
ว่าสีเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยกูแตกไอ้สัตว์
ไปส่ง
โอ้ย
ถอนกำลังพ่อ
กลุ่มมาด้วย
เหี้ย
มึงอะไอ้เหี้ย
แตกก็ส่งกลุ่มมาด้วย
เราไปเล่นไปละแบงค์นะพี่ ไอ้เบนมีตัวละครเหรอ
เล่นตัวแจก
โอ้ไอ้เหี้ยรหัสกูมีตัวละครอยู่มันอ่ะ พี่แบงค์หมดยังอ่ะ
Hey, wake up.
เหี้ยชนะพี่แบงค์เกมนี้เขาก็ดีใจอ่ะชนะตัวตึงๆอ่ะ แบงค์เขาคือหมดขึบแล้วอ่ะเหี้ย
อะไรมากอะเซิร์ฟเซิร์ฟนั้นมันไม่มีคนแล้วไม่มีของด้วยน่าเบื่อด้วยรับไปก็ไอ้นี่แพงด้วย
พี่เขาตึงไงมันก็มันก็ต้องดีใจพี่มึงไม่เข้าใจหรอกมึงไม่เข้าใจ feel หรอกเว้ยน้อง
อ่อนแอเฮียวอซีเฮียอะไรคนไม่ไม่กล้าออกจากเซิร์ฟเลย
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องเข้าใจเจอคนตึงๆมันก็ต้องดีใจหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยจริงๆกูบอกให้
เสียเวลาอย่าไปนั่งรอไปนั่งรอคนเสียเวลาขี้ผาย เซิร์ฟนี้แป๊บๆเขาวิ่งออกแป๊บๆวิ่งออก
โอ้โหมึงเยอะไป
นัวด้วยไอสัตว์เนี่ย
เหี้ย
นี่เราเล่นเซตแจกเราลุมมันตายด้วยจะบอกให้
จริงจริงจริงกูเคยเล่นอยู่
เรามากันเยอะๆลุมมันตายด้วยจะบอกให้ไอ้เหี้ยดีกว่าฟรีแลนซ์อีกไอ้สัตว์ฟรีแลนซ์แม่งไม่กล้าออกพอจะแตกเข้า safe พอจะแตกเข้า safe เมื่อไหร่เราจะได้เซตอ่ะ
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยนี่พูดเป็นหลักการนะไอ้สัตว์
แม่อย่างกับไม่จริงอ่ะ
พี่ต้นไปเล่นมาซีฮอลิเดย์ไปล่ะ
ยังยังยัง
ฮอลิดงฮอลิเดย์เฮียอะไรมาเล่นนี่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยเล่นนะถามพี่แบงค์หนุกจะตาย
เอาวอซีที่เอแอดมินเปิดใหม่เหรอ
เออ เฮ้ยพี่แบงค์เป็นไรพี่แบงค์เป็นไรไปแคมป์ดิ กำหมัดนะหน้าพี่แบงค์กำหมัดเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย ได้มาสี่เซตป่ะ
เฮียมันสวนแล้วนะพระเจ้ากู
พี่แบงค์ พี่แบงค์คุยกับผมหน่อยดิพี่
เขาปิดไมค์ไปแล้ว
พี่แบงค์เปิดไมค์เปิดไมค์ดิพี่โอ้มันไม่มันเลยอ่ะ อยากคุยกับพี่อ่ะไอ้เหี้ย แบงเข้าสู่โหมดตึงๆจัดเลยไอ้เหี้ย แตกพอเลยกูไม่เล่นละ พอพอกูไม่เล่นละกูไม่เล่นละกูไม่เล่นแล้ว
อะไรมึงโดนเก็บเซตไปแล้วนะมึงรู้ป่ะ
ไม่เล่นแล้วกูเลิกแล้ว
มึงมึงไม่ได้คืนเลยมึงรู้ป่ะ
อะไรกูกูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูกูยิงกูยิงเขามากูยิงเขามาสองเซตเนี่ย
เอาดิเย็นแม่โอ้โหสองตัวไอ้สัตว์
ทำไม กูพอเลยกูกูเก็บไว้ขายละน่าเบื่อ
ไปเลยไปเลยมึงขายไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย
กูรู้เว้ยแต่กูก็พยายามหาพวกหาพวกจนๆน่ะไอ้เหี้ย
ควายมึงก็โดดลงมาดิไอ้เหี้ย
มาต่อดีมาต่อดีมาต่อดีโง่
ไม่เอาไม่เอาพี่แบงค์ไม่เอาไม่เอาพอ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 เลยกูโดนทีเดียวอย่างเงี้ย
มึงตายเหรอพระรามไอ้เหี้ยจะจ่อหัวกูหาพ่อมึงเหรอ
พอ ผมว่าผมเขาปกไปเดี๋ยวผมออกเทก็ได้พี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่แบงค์ผมออกเทก็ได้พี่
ฟรีแลนซ์แม่งจะปิดแล้วตายหาตายโหงเมื่อฟรีแลนซ์ไหนเหี้ย
มึงมาเยอะไป
ไปละไปละ
ไม่เล่นเติมนี้ด้วยอ่ะ ฟรีแลนซ์ไม่หนุกหรอก ฟรีแลนซ์ไม่มีคนบวก ฟรีแลนซ์ไม่แต่ไก่แก่ที่ชอบไปเนี่ย พี่ต้น
อะไร
มาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่า
แป๊บนึง
เซิร์ฟฟรีแลนซ์ไม่มีแต่ ไก่เฮีย
User in your channel timed out.
โอ้ยเชี่ยแม่งมาเยอะจังวะ เวลาน้ำวิ่ง โอ้ยเชี่ยปวดแขน
ลาดรวมดิน้องๆรวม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  รวมดิไอ้สัตว์รวมดิไปดิลุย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  อย่าอย่าวิ่งขึ้นโง่อย่าวิ่งขึ้นโง่
โอ้โห
มันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
Sound muted. Sound resumed.